การออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับความมุ่งหมายของการออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ก็คือ เพื่อทำให้เกิดความแน่ใจว่า ครูกำลังสอนด้วยเนื้อหาที่เหมาะสม ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ที่ดี และมีเส้นทางสู่ปลายทางหรือเป้าหมายอย่างถูกต้อง สำหรับความหมายของการออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ก็คือ การที่หลักการขั้นตอน และกระบวนการเชิงระบบ ที่สื่อการเรียนการสอนและบทเรียนถูกพัฒนาขึ้นอย่างสอดคล้องและน่าเชื่อถือ ทำไมจึงต้องออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ การออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้มีความสำคัญ สรุปได้ 6 ประการดังนี้ก็คือ 1. ตรงกับความสนใจ 2. สอดคล้องกับความสามารถ 3. เหมาะสมกับช่วงวัย 4. แก้ปัญหาด้านการเรียนรู้ 5. บริหารจัดการชั้นเรียนได้ง่ายขึ้น และ 6. มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สิ่งหนึ่งที่ผู้ออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้จะต้อง ระลึกถึงอยู่เสมอก็คือว่า ประสบการณ์ที่เด็กได้เข้าไปร่วมนั้น จะต้องทำให้เด็กรู้สึกว้าวรู้สึกแปลกใจ รู้สึกน่าประหลาดใจ เซอร์ไพรส์ที่มีโอกาสได้เข้ามาทำกิจกรรมนี้ มีโอกาสได้เล่นสนุกสนานกับเพื่อน ได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับพวกเขาเวลาที่จะ ประยุกต์เอาประสบการณ์เหล่านั้นไปใช้ในชีวิตจริง เพราะว่าเด็กมีความอยากรู้อยากเห็นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นคุณครูต้องมีการยั่วยุกระตุ้น ในประสบการณ์นั้นด้วย เพื่อให้เขาอยากต่อยอด อยากที่จะสืบเสาะหาความรู้ที่ลึกซึ้งมากขึ้นไปอีกนะครับ นอกจากนั้น การสะท้อนคิดการสะท้อนความคิดเห็นของผู้เรียนก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ควรจะมีเวทีมีพื้นที่ให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นเหล่านี้ด้วย นอกจากนั้นการสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ในการร่วมประสบการณ์ให้กับผู้เรียนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะในบางครั้งเด็กอาจจะเหนื่อย เด็กอาจจะท้อหรือเบื่อหน่าย แรงจูงใจเป็นสิ่งที่สำคัญมันเหมือนกับเชื้อเพลิงที่ทำให้นักเรียนอยากจะเรียนรู้ต่อไป แล้วก็ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาในการเรียนรู้ ในการออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ สามารถทำได้ในหลายๆลักษณะตามบริบทตามความถนัด ตาม ประสบการณ์ของผู้ออกแบบ ซึ่งในที่นี้ สรุปเป็น 5 ขั้นตอนโดยการประยุกต์ใช้จากวิธีการของ ADDIE model นั่นเอง ขั้นตอนที่ 1 ก็คือขั้นของการวิเคราะห์ ขั้นที่ 2 การออกแบบ ขั้นที่ 3 ขั้นของการพัฒนา ขั้นที่ 4 คือขั้นการนำไปใช้ และสำหรับขั้นที่ 5 ก็คือการประเมินผล สำหรับในคลิปนี้ก็จะยังไม่ลงรายละเอียดในแต่ละขั้นนะครับ ซึ่งจะ เอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปใน episode ที่ 2 สำหรับครั้งนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใน episode ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ